อาหารเสริมใช้รักษาสิวได้จริงหรือไม่นะครับ จริง ๆ แล้วผมอยากจะบอกว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิชาการว่าการใช้อาหารเสริมเพียงอย่างเดียว จะรักษาสิวได้นะครับ เพราะว่าสิวเนี่ยมันเกิด 2 อย่างนะครับก็คือเกิดจากสิวอักเสบ แล้วทำให้รูขุมขนเนี่ยมันตีบ รูขุมขนมันตีบตัน แล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ หรือไม่ได้เกิดจากการอักเสบ เกิดจากอย่างหนึ่งคือมีไขมันไปอุดตันรูขุมขน แล้วทำให้เกิดสิวขึ้น ดังนั้น โดยในปัจจุบันเนี่ยการรักษาสิวก็มักจะเป็นการใช้ยากินยาทาเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าถามว่าอาหารเสริมมีส่วนช่วยทางอ้อมไหม มีส่วนช่วยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเคยเป็นสิวมานะครับเยอะมากเลยนะครับ เป็นสิวตั้งแต่วัยรุ่นเลยจนกระทั่งจบหมอก็ยังเป็นสิวอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยครับผมเป็นคนหน้ามัน ดังนั้นมีใครหน้ามันยกมือขึ้นหน่อยนะครับ เวลาคนหน้ามันเนี่ยสิ่งที่เกิดคือความมันบนใบหน้าถ้ามันเยอะมันจะอุดตันรูขุมขนได้ง่ายนะครับ สิ่งที่ช่วยได้นะครับในอาหารเสริมที่ผมอ่านมาแล้วผมทานอยู่เป็นประจำเลยเพื่อป้องกันหรือลดโอกาสการเกิดสิว ถามว่าผมยังมีสิวอยู่ไหมมีบ้าง นอนดึกก็สิวขึ้นบ้าง ล้างหน้าไม่เอี่ยมก็มีสิวขึ้นบ้างนะครับ แต่สิวเกิดขึ้นน้อยมากเดือนหนึ่งไม่เกิน 1 เม็ดนะครับ เทคนิคของผมนะที่ผมจะเล่าให้ฟังแล้วทุกคนไปปรับใช้ควบคู่กับการรักษาทางการแพทย์ปกติ ข้อที่ 1 ก็คือทานโปรไบโอติก โปรไบโอติกนะครับอย่างเช่นแลคโตบาซิลัสมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับ คุณอาจจะคิดว่าจะรับประทานจากโยเกิร์ตได้ไหมได้นะคุณก็รับประทานวันละ 1-2 ถ้วยก็ได้ปริมาณไม่เกิน แต่ผมอยากได้ปริมาณแลคโตบาซิลัสที่เยอะมากพอเท่ากับโยเกิร์ตเป็นหลัก 10 ถ้วยเลยนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องรับประทานนมที่อยู่ในโยเกิร์ตเพิ่มเติมนะครับผมก็จะทานเป็นโปรไบโอติกนะครับมี 2-3 ยี่ห้อที่สลับหมุนเวียนกันไปนะครับนะเพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย ถ้าฮอร์โมนในร่างกายสมดุลดี โอกาสเกิดการอักเสบที่ผิวก็จะน้อยลง โอกาสเกิดสิวก็น้อยลง ดังนั้นโปรไบโอติกคือ choice แรกที่ผมทานเป็นประจำอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือผมเป็นคนท้องผูก 7 วันถ่ายที การทานโปรไบโอติกเป็นประจำเนี่ยทำให้ระบบการขับถ่ายดีมาก ถ่ายได้ทุกวันทุก 2 วันเลย พอระบบการขับถ่ายดีของเสียในลำไส้น้อยใช่ไหมโอกาสเกิดสิวก็จะน้อยลงนะนี่อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ข้อที่2นะครับที่ทำควบคู่กันกับข้อที่ 1 ก็คือการรับประทานวิตามินซี วิตามินซีโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรารับประทานเข้าไปนะครับแล้วเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติทำไมผมถึงไม่ทานวิตามินซีสังเคราะห์เพราะร่างกายไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทานสารเคมี เวลาคุณรับประทานสารเคมีที่อยู่ในรูปของวิตามินซีสังเคราะห์ที่เขียนว่า ascorbic acid นะครับสังเคราะห์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวร่างกายก็ต้องขับออก เพราะมันไม่ใช่อาหารตามธรรมชาติ ผมจะรับประทานสารสกัดจากเบอร์รี่สารสกัดจากเชอร์รี่พวกนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูนะครับผมทานผ่าน New CB วันละ 2 เม็ดทานมื้อไหนก็ได้นะครับเวลาใดก็ได้ครับ เพราะว่าดูดซึมง่ายอยู่แล้ว สามารถพิมพ์คำว่า New CB แล้วก็สอบถามแอดมินใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ หรือบางคนบอกว่าฉันไม่ชอบทานอาหารเสริมอ่ะใช้วิธีการทาได้ไหมทาได้ครับ ที่คลินิกผมเนี่ยสำหรับคนไข้ที่ไม่ชอบรับประทานอาหารเสริมในกลุ่มของวิตามินใดๆนะผมจะแนะนำให้ใช้วิตามินซีครีม ทาเช้า และก่อนนอนหลังล้างหน้านะครับ ดังนั้นใครอยากดูวิตามินซีครีมก็พิมพ์คำว่าวิตามินซีครีมแล้วก็สอบถามแอดมินนะกันนะครับ รักทุกคนนะครับ ลองใช้วิธีการโดยมาตรฐานควบคู่กับวิธีการที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นคำแนะนำส่วนตัวแล้วกัน เพราะว่าผมใช้วิธีนี้แล้ว work ก็แบ่งปันแฟนๆในเพจ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ